สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมมาตรการพักหนี้ของธนาคารทหารไทยและธนาคารธนชาตออกมาตรการเยียวยาช่วยเหลือลูกค้าของธนาคารนะครับผมโดยมีการพักหนี้นะครับมีการลดค่างวดของบัตรเครดิตนะครับสินเชื่อทุกประเภทรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะครับสามารถที่จะเข้าร่วมมาตรการพักหนี้ของ ธนาคารนะครับผมธนาคารธนชาตและธนาคารทหารไทยนะครับโดยนะครับสามารถเข้าร่วมโครงการมาตรการช่วยเหลือลูกค้าสินเชื่อ TMB และธนชาตผ่านมาตรการโครงการตั้งหลักนะครับผมเป็นมาตรการที่ช่วยเหลือลูกค้าของธนาคารนะครับโดยบัตรเครดิตนะครับหรือบัตรเงินสดนะครับผมจะมีการลดค่าผ่อนชำระขั้นต่ำนะครับจาก 5% 8% 10% จะเหลือแค่ 3% นะครับผมสำหรับบัตรกดเงินสดส่วนบัตรเครดิตจะเหลือ 5% นะครับในปี 64 ปี 65 จะเป็น 8% และปี 66 จะเป็น 10% นะครับผมสามารถที่จะเข้าร่วม โครงการนี้ได้นะครับผมส่วนสินเชื่อบ้านและสินเชื่อบุคคลนะครับมีแนวทางในการพักชำระเงินต้นโดยยังคงชำระเฉพาะดอกเบี้ยนาน 6 เดือนหรือนะครับลดยอดผ่อนชำระเหลือ 70% นาน 6 เดือนหรือพักชำระค่างวดทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนาน 3 เดือนนะครับแต่ละอย่างขึ้นอยู่กับการพิจารณาของธนาคารนะครับในแต่ลูกค้าแต่ละรายนะครับส่วนสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับจะลดผ่อนชำระเหลือ 70% นาน 6 เดือนและลดอัตราดอกเบี้ยเหลือไม่เกิน 22% นะครับผมสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการภายในวันที่ 30 มิถุนายน 2564 นี้เท่านั้นนะครับผมสามารถที่จะเข้าร่วมผ่านเว็บไซต์เราได้เลยนะครับเว็บไซต์ของธนาคารนะครับผมส่วน สินเชื่อนะครับรถยนต์ใหม่รถยนต์ใช้แล้วและรถแลกเงินนะครับ สินเชื่อเล่มแลกเงินนะครับเป็นมาตรการตั้งหลักนะครับผ่อนหนักเป็นเบานะครับลดค่างวดโดยขยายระยะเวลาผ่อนชำระหนี้หรือมาตรการตั้งหลัก และพักชำระค่างวดนานถึง 3 เดือนนะครับผมเงื่อนไขจะอยู่ที่ ธนาคารเป็นคนพิจารณาอนุมัตินะครับผมแล้วก็สินเชื่อเล่มแลกเงินนะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ไม่เกิน 22% นะครับและก็ลดค่างวดผ่อนชำระต่อเดือนสูงสุด 30% แต่ไม่เกิน 6 เดือนนะครับแจ้งความประสงค์ต่อ การเข้าร่วมผ่าน Contact Center 1770 เท่านั้นนะครับผมนี่คือมาตรการช่วยเหลือเยียวยาของธนาคารทหารไทยและธนาคารธนชาตนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ